พันเอก สุทธิเขต ศรีนิลทิน ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่ 3 ได้สั่งการให้กองบังคับการควบคุมที่ 1 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่ 3 ทำการลาดตระเวนเฝ้าตรวจบริเวณพื้นที่บ้านต้นม่วง ตำบลแม่สลองใน อำเภอแม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงราย ในการสกัดกั้นยาเสพติด จนกระทั่งเมื่อวันที่ 30 เมษายน เวลา 1:30 นาที ได้ตรวจพบกลุ่มบุคคลต้องสงสัยประมาณ 10 คน เดินผ่านเข้ามายังพื้นที่ เจ้าหน้าที่จึงได้แสดงตัวเพื่อตรวจค้น แต่กลุ่มบุคคลดังกล่าว ใช้อาวุธปืนไม่ทราบชนิดและขนาดยิงใส่เจ้าหน้าที่ จึงเกิดการปะทะกันเป็นเวลา 10 นาที จากนั้นจัดเจ้าหน้าที่ตรึงกำลังรักษาสถานที่เกิดเหตุเอาไว้ จนกระทั่งรุ่งเช้า เข้าตรวจสอบพบฝ่ายตรงข้ามเสียชีวิตรวม 8 ศพ และพบเป้ที่บรรจุยาเสพติดกระจายไปทั่วอีก 45 เป้ ขณะที่เจ้าหน้าที่ทุกนายปลอดภัย